สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ9กับ6ตัวรองก็คือ1กับ5นะคะ9ก็91 93 95 97 98 61 62 65 68 69เนาะ รอง1กับ5ก็10 13 15 17 19 51 53 55 57 59 3ตัวก็91 915 351 131 593 815หรือเพื่อนๆจะจับคู่ไขว้แบบนี้ก็ได้นะ 9119 9669 9559เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจับหัวมันซื้อ961 615 956ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะต่อไปนิเคอิบ่ายตัวเด่นก็คือ8กับ1ตัวรองก็คือ9กับ2นะคะ ที่จริงมันเป็น6เลยแต่เรามาเปลี่ยนเป็น2เนาะ ก็8 1 8 2 8 5 8 6 8 9 1 0 1 2 1 3 1 5 1 7 1 9 9 1 9 2 9 3 9 5 9 7 9 8 2 1 2 3 2 5 2 6 2 9 2 1 9 9 8 1 1 9 5 3 2 5แล้วก็6 9 8ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะแต่ถ้าจับคู่ไขว้เนี่ยเราจับให้แบบนี้นะ8 1 1 8 8 6 6 8 8 9 9 8เนาะ1 6 6 1 1 9 9 1 1 8 8 1เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะแต่ VIP เราไม่ได้ทำเนาะ ถ้าจะซื้อก็เอาตัวเด่นมันไปซื้อหรือจะจับตัวไขว้นี่แหละซื้อได้เลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ